สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ในหัวข้อที่ 8 นะครับ ก็คือ การนำ Code นับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะครับ มาแทรกลงในตาราง ซึ่งก็จะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ ให้ไปที่ไฟล์ ที่เป็นโฟลเดอร์ของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า link code เมื่อเราเปิด ครับแท็กไฟล์ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ผมก็จะมี ลิงก์ URL นะครับที่เป็น จำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะครับ ก็คือลิงก์ URL ตัวนี้ครับ ให้เราทำการ Copy ไปเลยครับ ทำการ Copy link URL ตัวนี้ไปนะครับ ก็คือลิงก์ ที่จะใส่จำนวนผู้เยี่ยมชมเข้าไปนะครับก็ทำการ Copy นะครับผม เมื่อเราได้ทำการ Copy แล้วนะครับ ก็ให้เราเปิด Google ขึ้นมา เมื่อเราเปิด Google ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ในบริเวณของ บริเวณนี้นะครับ ในส่วนของ URL นะครับ ให้เราวาง source code นะครับ ที่เป็น link free counter นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรากด enter หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกด enter เสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏเป็น link counter ให้เราทำการเลือกนะครับ ในที่นี้ผมก็จะขอเลือกเป็นสี เขียวแล้วกันนะครับผมเพื่อให้ แมทกับ เว็บไซต์ของเราครับ ต่อไปก็คือเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดคลิกนะครับ เมื่อเรากดคลิกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป step ที่ 2 นะครับก็คือ ช่องแรกก็คือจะเป็น location นะครับ ก็จะเป็นค่า default standard ก็คือ Asia นะครับ Bangkok ต่อไป category of your site นะครับ ก็ผมก็จะขอเลือกเป็น formation แล้วกันนะครับผม ต่อไปในส่วนของ sub category นะครับ ก็จะเป็น educational นะครับ policy ครับ ต่อไป number digit นะครับ เราจะเอาจำนวนเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ก็คือค่า standard เป็น 4 ตัวนะครับ ถ้าหากเราต้องการเพิ่มเราก็อาจจะ พิมพ์ตัวเลขลงไปเลยก็ได้นะครับ พอเราคลิก ข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ บริเวณนี้ก็จะ ทำการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็น 5 ตัว และในส่วนของ init your counter นะครับ ก็คือ จะเป็น0นะครับ ค่า standard แต่ในกรณีที่เราต้องการที่จะใส่สมมุตินะครับ ผมใส่1นะครับ ก็จะปรากฏเป็น 1 ให้เรานะครับ ในที่นี้ก็ให้เป็น0ไว้นะครับ เพราะว่า เว็บไซต์ของเรายังไม่มีผู้เข้าชมนะครับ แม้แต่คนเดียว ต่อไปนะครับในส่วนของ position counter นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นค่า standard ละกันนะครับ ต่อไปเราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ สุดท้ายก็คือในส่วนบริเวณนี้ก็คือให้เราเลือกเป็น visitor counter นะครับ แล้วก็ให้ติ๊กตรง public status ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อเราได้กำหนดค่าที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ให้เรากด submit ก็จะปรากฏเป็น source code นะครับขึ้นมาให้เราลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ให้เราทำการ copy source code นะครับที่เป็นลิงก์ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ให้เราทำการ copy นะครับทั้งหมด กด Ctrl C นะครับ หรือ copy เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดเว็บไซต์ของเราขึ้นมานะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการใส่ลิงก์นะครับ ที่เป็น source code ของ YouTube เข้าไปบริเวณนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราจะเอา Visitor Counter ของเรานะครับ ก็คือสถิติผู้เข้าชมเว็บนะครับที่เราได้ทำการ mark ในส่วนของ Banner Button ไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ หากเราต้องการที่จะเอามาใส่บริเวณที่เราได้ mark ไว้ก็คือบริเวณนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเอา cursor ไปวางลักษณะเช่นเดิมนะครับ ก็เหมือนกับลักษณะของการวางนะครับ source code ของ YouTube ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราวางตำแหน่งเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ให้เรากดไปที่ Split เหมือนเดิมนะครับตัวโปรแกรมก็จะทำการแยกฝั่งซ้ายก็จะเป็น source code ให้เรา ฝั่งขวาก็จะเป็นในลักษณะของการ preview นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งขวาก็จะมี cursor กระพริบครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็น cursor ที่วางตำแหน่ง เพื่อให้เราทำการวาง source code นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่บริเวณนะครับที่ cursor ปรากฏนิ่งๆอยู่ตัวนี้นะครับ พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บฝั่งนี้ก็จะหายไปแล้วก็จะปรากฏเป็นขอบสีดำๆบริเวณนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็ทำการวางนะครับ source code ลงไป อย่าวางผิดโดยเด็ดขาดนะครับผมในที่นี้ผมก็กด Ctrl V นะครับ หรือ Paste วางลงไปเลยนะครับผม เมื่อเราได้วางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลักษณะเช่นเดิมก็คือให้เราเอา pointer นะครับมาชี้ที่บริเวณว่างๆนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ครับก็จะปรากฏเป็นเคาน์เตอร์ ให้เราลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นมานะครับ หากเรา กำหนด ค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากเราต้องการที่จะ preview นะครับ ก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเซฟงานนะครับ จะสังเกตว่าหากเรายังไม่ได้เซฟงานก็จะมี ดอกจันนะครับ เกิดขึ้นมาลักษณะเช่นนี้ครับ เพราะฉะนั้น หากเราต้องการเซฟนะครับ ก็คือไปที่ ไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ หรือกดคีย์ลัดก็คือ Ctrl S นะครับ ในทีนี้แล้วก็เซฟเลยนะครับผม พอเซฟเสร็จแล้วนะครับ ตัวดอกจันตอนนี้ก็จะหายไป จากนั้นให้เราทำงาน Preview นะครับ เพื่อความรวดเร็วเราก็ กด F12 นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนมองหาตำแหน่งที่เราได้ทำงานตะกี้ก็คือ สถิตินะครับ ก็คือฝั่งนี้สถิติผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะปรากฏเป็น 2 คนแล้วนะครับ หากเรา กด F5 นะครับ หรือกด Refresh ตรงบริเวณนี้นะครับ จะสังเกตว่า ผู้เข้าชมก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตามจำนวนครั้งที่มีผู้เข้าชมนะครับ หรือมีการ refresh นั่นเอง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะ มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ